มาครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า realme C67 กันครับ เครื่องนี้ผมเพิ่งได้มาสักพักหนึ่งนะฮะ ก็ได้ลองเล่นแล้วถือว่า เฮ้ย เป็นโทรศัพท์ราคา 6,000 ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนี่คือแบบลื่นๆนะครับ ROV Call of Duty Genshin คือผมลองมาแล้วนะครับ ถือว่าดีเลย คือบอกก่อนเลยนะว่าเล่นแบบลื่นๆ ใครที่จะซื้อไปเล่นเกมถ่ายรูปฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ย คือรุ่นนี้ โอเคเลย คือ C67 เนี่ยนะ คือหน้าตาแบบคือคุณดูดิ โอ้โหฝาหลังเขาแบบพรีเมียมจริงดู โอ้โห แต่ว่าไม่เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าทำแบบไอ้นี่เลย เป็นตัวอลูมิเนียมปัดเสี้ยน เหมือนเลยใช่ปะโอ้ดิ เล่นไฟเล่นแสงคือแบบดีมาก แล้วกล้องเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดา 108 ล้านพิกเซล ถ่ายออกมาคือแบบ คมชัดมากนะครับ คมชัดมาก แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งคือ มันก็มีข้อติอยู่นิดนึงครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ย ด้วยความที่โทรศัพท์ราคานี้นะ จะถ่ายในที่แสงแบบแสงน้อยเนี่ยได้ ไม่ค่อยดีมาก แต่ก็ยังถ่ายได้อยู่ แต่ถ้าเป็นที่แสงธรรมชาติแสงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมึงเอ้ย ดีจริง ดีแบบตอนแรกคิดว่าแบบ คือตอนแรกเห็นในหน้าจอแล้วก็ดูแบบพรีวิวนะ ถ่ายไปถ่ายไป แล้วแบบ มันจะดีเหรอวะ ก็คือแบบถ่ายแล้วดูอย่างเงี้ย แต่พอถ่ายมาจริง เฮ้ย แม่งได้ว่ะ จริงๆ แม่งได้ โทรศัพท์เครื่อง 6,000 ได้ขนาดนี้ เรามาดูทางด้านสเปคกันบ้างนะครับสำหรับ realme C67 ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon 685 นั่นเองนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่า Snapdragon ตัวนี้ทำงานได้ดีมากๆ ความร้อนอะไรคือแบบ โอ้มึงชิวๆชิวๆเลยนะครับ เล่นเกมแบบผมลองเล่น Genshin นะ แล้วแบบ ประมาณ 40 นาทีอย่างเงี้ย ก็ยังแบบ ถามว่าร้อนไหมมันก็มีบ้างนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของความร้อนนะครับ แต่ทำได้ดีมากๆเลย แต่ที่ผมบอกว่าเล่น Genshin ได้นี่คือผมเล่นแบบปรับ low นะ โทรศัพท์อย่างนี้ปรับ high ได้ก็เวอร์เกินนะครับ ปรับ low เล่น 30 เฟรมนะครับ ROV ไม่ต้องห่วงเลย เล่นมัน 10 ตาสบายบือ อันนี้พูดจริงไม่ได้โกหกนะ ไม่ได้แบบขี้จุเลยนะครับ ROV นี่คือ 60 เฟรมแบบ บึ้มๆเลยนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ ลื่นๆลื่นเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon 685 ไม่พอ ตัวนี้ RAM ให้มาถึง8 กิกแถมยัง extension ได้ด้วยนะ ก็คือขยาย RAM ได้ด้วย แต่จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า RAM ตัวนี้เยอะอยู่แล้ว8 กิกเหลือเฟืออยู่แล้ว ความจุเนี่ยสำหรับเครื่อง test ตัวนี้นะฮะ จะให้ความจุ 256 แต่ตัวขายจริงเนี่ยจะเป็น 128 นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้แบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จไว 33 วัตต์ SuperVOOC แถมยังไม่พอนะครับ USB Type C ใช่ไหมแจ็ค 3.5 คุณเห็นลำโพงนี่ไหมลำโพงไม่ใช่ลำโพงเดียวนะครับ อันนี้ลำโพงคู่นะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์ 6,000 ที่แบบบางรุ่นเนี่ยราคาแบบเหยียบหมื่นเนี่ย ยังลำโพงเดี่ยวคือแบบ อันเนี้ยตอบโจทย์มาก entertain ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม กล้องถ่ายรูป แต่จริงๆเขาเน้นกล้องถ่ายรูปนะ เพราะว่ากล้องเขาแบบเนี่ย 108 ล้านพิกเซลนะครับ AI Camera นะครับ โอ้โห นี่ดู โอ้แล้วสีแบบ ผมชอบมากนะสีแบบ สีน่าใช้อะหน้าจอเนี่ย 6.72 นิ้วนะครับ ใหญ่มาก กว้างมากจริง คือ area ในการเล่นเกมสมมติคุณเล่นอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ย คือมันเหลือ แล้วเวลาจับดู ยิ่งผมเป็นคนมือใหญ่นะ นี่ จับ ดู โอ้โห แบบ สบายบือนะครับ สบายบือ นี่ ก็ได้หาว่าโม้ครับ แล้วไปดูเวลาเราถ่ายรูปดีกว่านะครับว่ารูปจาก realme C67 ตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอ้โหบอกเลยว่า ผมก็ไม่คิดว่ามันจะ ขนาดนี้ มันใช้ได้เลยนะครับ มันใช้ได้เลย ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียว ไปดูกันเปิดให้ดูคร่าวๆก่อน โอ้โห ดูรูปคือแบบ คือ สีแบบดีมากนะครับ โอ้โห ดู หล่อๆนะ อันนี้คือให้น้องมันเป็นนายแบบให้นะอันนี้ก็มีถ่ายมั่วๆถ่ายอะไรมาด้วยนะ นี่ อันนี้คือแบบเรียวๆเลย นี่โหทัชลื่นมาก เป็นไง ตัวนี้ก็มากับ Android 14 นะ ลืมบอกไปหน้าจอนี่ refresh rate 90 Hz นะครับ แต่ว่ากล้องนี่คือแบบ เกินคาดจริงๆ โอ้โห ส่วนเรื่องถ่ายวิดีโอครับ บอกเลยว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำได้เพียง Full HD 1080 30 เฟรมเท่านั้นครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีกันสั่นมาด้วย และกันสั่นเนี่ยจริงๆเนี่ยผมลองแล้วนะ แต่ว่าต้องใช้เป็นนิดนึงนะกันสั่นไม่ใช่ว่าแบบว่าคุณถือแล้วคุณแบบโหวิ่งแบบสะบัดสะบัดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ คุณต้องมีวิธีแบบนิดนึง จริงๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับผม
กันสั่นนะครับ นี่มาตามมา เฮ้ย สั่นแล้ว ไง เป็นไงครับ โอ้โหไหนมาดู เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ทีมงานเป็นเด็กฝึกงานครับ เมื่อกี้เป็นเด็กฝึกงานครับ นี่ครับต้องอย่างนี้ นี่กล้องหน้าครับ อ๋อ อันนี้ไม่สนใจ นี่กล้องหน้าฮะก็ประมาณนี้โอ้โห ถือว่าใช้ได้อยู่ เราก็จะถ่ายกันแถวนี้กันนะฮะ นี่เราบันทึกด้วย realme C67 นะฮะ ก็ ชัดไม่ชัดก็อยู่ที่ตากล้องนะครับตากล้องก็ถือนิ่งๆหน่อยนะครับ ลมแบบโคตรดีวันนี้ ก็คือวันนี้ใช้น้องถ่ายฮะแล้วก็ตากล้องถ่ายสักหน่อย นี่ตรงนี้สวยฮะอ้าวตากล้องเป็นไงครับ realme C67 วิดีโอแจ๋ว เอาตรงนี้มานั่งริมน้ำไหม มานั่งริมน้ำหน่อยดีกว่ามา แถวนี้นี่
เป็นไงผมบอกแล้วว่าการสั่นเนี่ยมันแบบมันใช้ได้ครับกล้องวิดีโออะไรคือแบบมัน คืออวยนั่นแหละแต่อวยแต่แบบรู้ไงว่ามันดีไงตอนแรกผมอะได้มาผมแบบเฮ้ยกล้องมันจะดีจริงหรือเปล่าวะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมแบบว่าอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วบ้านผมมันค่อนข้างที่จะแบบว่าตอนนั้นมันก็มืดนิดนึงอะ ผมก็แบบดูแบบ เชี่ยกล้องมันจะไหวเหรอวะ แบบถ่ายมาอย่างเงี้ยเฮ้ย จะดีเหรอคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมีไฟหน่อยอย่างเงี้ยอะสมมติมีไฟอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วผมถ่ายอะแบบอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู โอ้ผมบอกเลยว่า จัดเถอะจริงๆไหว้แหละนะจัดเถอะ realme C67 สำหรับในกล่อง realme C67 ตัวนี้ครับก็จะมากับสายชาร์จและอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ก็คืออันนี้นี่อันนี้เลยนี่ก็ประมาณนี้ ชาร์จไว 33 วัตต์นะครับ SUPERVOOC เป็นไง ก็มาตรฐานไม่ต้องไปซื้อนะครับข้างในก็ไม่มีอะไรครับมีเคสให้อีกอันหนึ่งเคสอยู่ไหนเคสอยู่ไหนอันนี้เคสนะครับเคสแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่แบบนี้ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเรียบร้อยนะไม่ต้องไปซื้อนะครับนี่มาให้แบบคุ้มๆเลยนะครับในกล่องก็มีคู่มือกับมีเข็มแทงซิมนะครับเข็มแทงซิมเข็มแทงซิมลืมไปเลยตัวนี้สามารถใส่ได้2ซิมและจะใส่ micro SD card ได้อีก1ตัวนะครับเป็นไง คุ้มขนาดนี้เป็นไงบ้างกับ realme C67 ฮะถูกใจกันหรือเปล่าใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้ผมบอกเลยว่าใครที่หาโทรศัพท์งบประมาณอยู่ 6-7 พันเนี่ยคือเครื่องเนี้ยคุ้มมากๆนะครับผมไปจัดเถอะจริงๆดีจริงๆนี่คือไม่ได้อวยนะคือแบบดี ดีมากๆสำหรับงบแบบนี้เลยแล้วชิปเล่นเกมคือไม่ต้องห่วง Snapdragon 685 เอาอยู่แน่นอนกล้อง 108 ล้านนะครับ ใช้ได้แจ่มเลยนะครับไปจัดกัน